คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมสำหรับรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่แพ้ การันตีโดยผมณัฐผี ฟังรายการสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เอาสายต่อไปเป็นสายของน้องนุกตุ๊กตาอาถรรพ์ครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับนุก
สวัสดีค่ะพี่นะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัส สวัสดีครับเดี๋ยวนะนุกไม่เคยคุยกับพี่แน่นอน
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะเอาวันนี้หนึ่งเรื่องนะฮะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของน้องนุกเองด้วยแล้วก็อุ้ยปัจจุบันยังเกิดอยู่
ใช่ค่ะ
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะตั้งชื่อเรื่องว่ารูปปั้นสัมภเวสี
ค่ะพี่นัท
เล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นไง
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่นัทอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะ
จ้า
แล้วก็พี่พี่แอดมินทุกคนเลยนะคะ
อือหือ
อ่า นะคะ วันนี้นุกก็จะมาเล่าเรื่องรูปปั้นสัมภเวสีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนุกในระยะเวลาประมาณ เอ่อ เกือบยี่สิบปีได้แล้วค่ะ
ครับ
ย้อนไปตั้งแต่สมัยนุกประมาณสิบขวบนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นนะคะ เป็นคืนวันพระนะคะ แล้วนุกเนี่ยยืนแปรงฟันอยู่ แต่ว่าไม่ได้แปรงฟันในบริเวณห้องน้ำนะคะ จะเป็น เอ่อ ที่แปรงฟันข้างนอกห้องน้ำอีกทีนึงอะค่ะ
อืม
นะคะ ยืนแปรงฟันอยู่ เสร็จแล้วนุกก็เงยหน้าขึ้นไปส่องกระจกอะค่ะ ตามปกติเลยของคนที่เราแปรงฟันเนาะ พอนุกมองไปที่กระจกเนี่ย ภาพที่นุกเห็นนะคะ หน้าห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังนุก มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่
อุ้ย
ซึ่งปกติบ้านหลังเนี้ยนุกบอกก่อนเลยว่านุกอยู่กับแม่สองคนเพียงลำพังนะคะ
ครับ
ไม่เคยมีอะไรเลย แต่วันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ใส่ชุดสีขาว ผมยาวก้มหน้า และชุดของเธอเต็มไปด้วยเลือดค่ะ
อืมฮะ
พี่นัท ถ้าพี่นัทเป็นพี่นัทจะทำยังไงคะ แปรงฟันต่อหรือพอแค่นี้คะ
พอแค่นี้
นุกเลือกแปรงต่อค่ะ
ก็
หลังจากนั้นก็
อุ้ย
แปรงเสร็จก็รีบ พอแปรงเสร็จก็รีบวิ่งออกมานะคะ วิ่งหนีออกมา นั่นคือครั้งแรกที่เราเจอกัน และเป็นครั้งแรกที่นุกได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ
อืม
นะคะ หลังจากนั้นนุกก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครที่บ้านเลยนะ แต่ว่าจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย ก็คุณแม่ก็จะรับ อ่า มีเหมือนพี่แม่บ้านน่ะค่ะ เข้ามาทำงานด้วย
ครับ
ก็จะให้เขานอนอีกห้องนอนหนึ่ง ซึ่งห้องนอนนั้นเนี่ย ปกติจะมีแค่นุกกับแม่ที่นอนได้
อ้อ
อ่า แต่ว่าเราพอเขามาเนี่ย ห้องนั้นเป็นห้องเล็กค่ะ เราก็เลยย้ายมานอนห้องใหญ่ แล้วก็ให้เขานอนคนเดียวลำพังอะนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน จนทุกวันนี้ก็เป็นปริศนานะ เขานอนไม่ได้ จนขอร้องว่าขอมานอนพื้นห้องเราก็ได้
อืม
อ่า แต่เขานอนห้องนั้นไม่ได้จริงๆ ไม่รู้เขาเจออะไรนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ลาออกไป แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา ทีนี้คนนี้เป็นรุ่นป้าแล้ว ป้าคนนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้นอนในห้องนะ เขาขอนอนนะ อ่า ตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ปูที่นอนนอน
ครับ
ทีนี้เขาวันหนึ่งเขาก็เดินมาบอกแม่เราว่า บ้านหลังเนี้ยมีผีนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลาออกไปค่ะ
ครับ
ก็เหลือแค่นุกกับแม่
อ้อ
นะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ บางทีนุกก็นอนดึกค่ะ เพราะว่า เอ่อ เป็นคืนวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนอนดึกนิดนึง บางทีก็ข้ามไปนั่นแหละ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่มีอยู่คืนหนึ่งนุกจำได้ดีเลย ดึกแล้วล่ะ ประมาณตีหนึ่งแล้วล่ะ นุกก็เข้าไปนอนกับคุณแม่นะคะ ในห้อง ในห้องนอน
<clears throat>
ทีนี้พอนุกลืมตาขึ้นมาเนี่ย นุกนอนไม่หลับไง นุกลืมตาขึ้นมา ก็เห็นเป็นแสงสีเขียววับวับวับในห้องเลย
ครับ
นะคะ เราก็ อืม เอ๊ะ งงว่ามันคือแสงอะไร แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส เราคิดว่าอาจจะเป็นตาเราปรับ ปรับกับความมืดนะคะ
อ้อ
ก็เลยหันไปหาคุณแม่ แต่พอนุกหันไปหาคุณแม่ สิ่งที่นุกเจอคือ พี่ผู้หญิงคนเดิมที่นุกเห็นตอนสิบขวบ เขากำลังค่อมสี่ขา ค่อมสี่ขาบนตัวของแม่นุกอะค่ะ
อ้อ
แล้วแขนของเขาเนี่ยติดกับหน้านุกเลย
ครับ
แต่นุกก็เห็นเสี้ยวหน้าเขาด้วย แต่แม่นุกเนี่ยหลับอยู่
อ้อ
อืม เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นเราก็อยู่มัธยมต้นเองอะค่ะ เราก็เด็กมาก ก็เลยดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุม แล้วก็คลุมโปง แล้วก็ไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน ไม่กล้าเรียกคุณแม่ กลัว กลัวว่าที่หันมาจะไม่ใช่แม่
อืม
อืม นะคะ เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนค่ะ เพราะว่านุกยอมเล่าทุกอย่างที่นุกเคยเจอในบ้านหลังเนี่ย ให้คุณแม่ฟัง
ครับ
ว่าแม่เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะคะ
อ๋อ
คุณแม่ก็เลยพาไปหาหลวงพ่อแถวบ้านนะคะ ที่วัด พอไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ให้คำแนะนำมาว่า เขาอ่ะเป็นกายละเอียด เขาไม่มีกายหยาบอาศัยอยู่ ให้ไปซื้อรูปปั้นมาให้เขาอยู่สิ
ครับ
อ่า ซึ่งตอนนั้นนุกก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเนาะ เราก็ยังเด็กมาก อ่า แม่นุกก็ชาวบ้านต่างจังหวัดธรรมดาค่ะ เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปซื้อรูปปั้นมาให้เขาอยู่นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแม่ไปซื้อก่อน
อ้อ
แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่ตรงใจคุณแม่สักทีนึง
ครับ
ก็เลยรอนุกกลับมาจากโรงเรียน ก็พาไปซื้อ พอนุกไปเลือกเนี่ย ปรากฏว่าทั้งร้านนะคะ ทั้ง ทั้งตลาดเลยก็ว่าได้ เหลืออยู่รูปปั้นเดียว เป็นรูปปั้นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมยาวถึงกลางหลัง เลยกลางหลังมาหน่อย
อืม อืม
นะคะ ก็แล้วมันตรงกับที่เราเห็นเลยค่ะพี่นัท
ครับ
ก็เลยซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็ทำหิ้งเล็กๆให้เขาอยู่
อ้อ อ้อ
นะคะ อ่ะ เขาก็ ก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์บางอย่าง ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในบ้านจากที่ว่า เอ่อ เราประสบปัญหา ก็สามารถผ่านมาได้ แล้วหลายๆครั้งนุกก็เชื่อว่าผ่านมาได้เพราะพี่เขา
ครับ
มีครั้งหนึ่งค่ะ นุกเคยถือหม้อแกงร้อนๆนะคะ แล้วนุกลื่นค่ะ ลื่นล้มหน้าห้องน้ำนะคะ จะลื่น จะลื่นกำลังจะลื่นเลย ถ้าลื่นเนี่ย หม้อแกงหม้อเนี้ย น้ำร้อนต้องลวกนุกแน่ แล้วหลังนุกเนี่ยจะต้องไปกระแทกกับปูนข้างหลังอะค่ะ ปูนข้างหลัง
อืม
แน่ๆเลย แต่ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างบันดาลหลังนุกไว้
ครับ
นุกอยู่ในท่าที่กำลังจะล้ม เท้าเป็นองศาละ แต่ไม่ล้ม แล้วก็ไม่บาดเจ็บ แกงก็ไม่หก รอดเหตุการณ์นั้นมาได้ค่ะ
โอ้
น่าประหลาดไหมคะ อ่า
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนุกก็เห็นพี่เขาเรื่อยๆนะคะ แต่เขามาในสภาพที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ นุกก็ อ่า จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพระเหมือนกัน ทีเนี้ยนุกลืมสวดมนต์ค่ะ ลืมสวดมนต์ ตอนนั้นนุกก็เป็นหนึ่งในทาสแมวนะ เลี้ยงแมวจรเหมือนกันนะคะ
อ้อ
อ่า ตอนนั้นก็รับแมวจรมาตัวหนึ่ง ทีนี้น้องคลอดลูกค่ะ
ครับ
คลอดลูกแล้วก็นุกก็เดินไปดู อยู่ดีก็นึกยังไงไม่รู้เดินไปดูแมวที่ให้นมลูกอยู่ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะ ทีนี้ พอเราดูน้องแมวให้นมลูกอะค่ะ สักพักนึงเราเหมือนหลุดไปในภวังค์หนึ่ง
ครับ
เราก็เห็นว่าน้องแมวเนี่ยเดินไปหลังบ้านโดยมีลูกๆเนี่ยดูดติดเต้านมไปด้วย
อืม
พอเดินเราก็มองไปทางหลังบ้านอะนะคะ พอมองไปทางหลังบ้าน เราเห็นพี่ผู้หญิงชุดขาวมาปรากฏกายเหมือนเดิม
ครับ
เพิ่มเติมคือ ใส่ชุดสีขาวไม่มีเลือดและเรืองแสงได้
โอ้
อ่า นั่นก็คืออีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่นุกเห็น
ครับ
นอกจากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวนุกเอง แม้กระทั่งบางคนที่จะมาบ้านนุกเนี่ย เขาจะพูดเลยว่า ถ้าเป็นคนมีจิตสัมผัสอะนะคะ เขาจะพูดเลยว่า เขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวมารอต้อนรับเขาหน้าบ้าน
อืม
แล้วไม่ใช่คนเดียวที่พูด หลายคนแม้กระทั่งเพื่อนนุกเองก็เห็น
ครับ โอ้
ค่ะ จนนุกไปอยู่มหาลัยแล้ว กลับมาบ้าน ทุกครั้งที่นุกเอาการบ้านจากมหาลัยอะค่ะมาทำ นุกก็จะเห็นพี่เขาอะยืนอยู่ข้างหลังนุกเสมอ
ครับ
ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่นุก อ่า ไม่ได้เรียนละ ก็ทำงานละนะคะ อยู่ในวัยทำงานละ ก็ได้โทรไปเล่าเรื่องนี้ค่ะ ให้กับรายการหนึ่งฟัง
อืม
ตอนนั้นเขามีอาจารย์อยู่ในรายการด้วย เขาบอกว่า อาจารย์บอกว่า เนี่ย แปลกมากเลยว่าทำไมดวงจิตเนี่ยได้บุญเยอะเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วเขาอะกำลังจะไปเกิดแล้วนะ
โอ้ อืม
อ่า ทีนี้ หลังจากนั้นนุกก็ทำให้เขาต่อนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเท่า เท่าสมัยเราเรียนเนาะ เพราะว่าด้วยภาระการงานที่เรามากขึ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ เราก็เข้าใจว่าเขาว่าไปเกิดแล้ว เพราะหลังๆมาเนี่ย นุกติดต่อกับเขาไม่ได้
อืม
ไม่เห็นเขาในบ้านละ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง นุกเห็นเดินออกมาจากห้องอะค่ะ เปิดประตูออกมา เห็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดขาวเหมือนกัน แต่เป็นชุดขาวมอมๆเหมือนคนจรนะคะ แล้วก็ อ่า ผมยุ่งเหยิง
อืม
วิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำ แล้วแมวนุกเนี่ยก็วิ่งตามเข้าไปดูด้วย
ครับ
ซึ่งนุกรู้อยู่แล้วว่านั่นไม่ใช่คน เพราะตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนแล้วนุกปิดบ้านแล้ว
อา
เราก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นสัมภเวสี แล้วแม่นุกเนี่ยเวลาเขาเรียกน้องแมวเข้าบ้านน่ะค่ะ เขาจะไม่เรียกชื่อ เขาจะเรียกว่า "เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย"
อ๋อ ครับ
อา อย่างงี้
อืม
ทีนี้ก็ใช้ ใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ ทำบุญให้เขา เขาก็เลยไป ก็ไม่มีอะไรในบ้าน เราก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่า พี่สาวอะต้องไปเกิดแล้วแน่เลย เพราะว่าถ้าพี่สาวอยู่อะ ก็ไม่น่าจะปล่อยให้อะไรเข้ามาในบ้านได้สิ
อา
อา ทีนี้นุกก็เลยเอารูปปั้นของพี่สาวที่เราเช่ามาอะค่ะ จะไปลอยน้ำ แต่ก่อนที่จะไปลอยน้ำเนี่ย นุกก็มีการโทรคุยกับผู้มีญาณนะคะ แต่นุกไม่ได้ถามเขานะว่าพี่สาวไปเกิดหรือยังแค่ถามว่า
อืม
พี่สาวเนี่ย เขามีจริง ๆ ไหม
ครับ
ผู้มีญาณก็บอกว่า อะ สักครู่นะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์
อาๆ
อะ มีจริง ๆ ค่ะ มีจริง ๆ แล้วก็พี่คนนั้นเขายังบอกอีกด้วยว่า ผู้หญิงคนเนี้ยใส่ชุดขาว ผมยาวกลางหลัง เลยกลางหลังมานิดหน่อย
ครับ
ซึ่งตรงกับหุ่นรูปปั้นของเราเป๊ะเลยค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยถูกฆ่าตาย
อุ๊ย
นะคะ ในพื้นที่เขตบ้านของนุก ด้วยการถ่วงน้ำ
ครับ
อืม ซึ่ง จะบอกว่า ย้อนกลับไปอะค่ะ เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ย พื้นที่บ้านนุกเนี่ยเป็นหนองน้ำค่ะ
อ้อ
ค่ะ ก็น่าแปลกมาก พี่เขาอยู่ อยู่เชียงใหม่นะคะ เขาไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย และไม่เคยมาบ้านนุกเลย แต่เขากลับรู้เรื่องนี้ได้
เหรอ เออ ครับ
ค่ะ เรียกว่าพี่สาวเนี่ย ปรากฏกายให้ทุกคนที่สามารถสัมผัสเขาได้เห็นหมดเลย
อืม
แม้แต่คนที่ไม่มีเซนส์ก็เห็นนะคะ
ครับ
แต่ อะ พอเราเริ่มสื่อสารกับเขาไม่ได้แล้ว เราก็เลยเอารูปปั้นเขาไปจำเริญน้ำอะนะคะ ก็คือลอยน้ำนั่นเองนะคะ
อา
เพราะว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวมีอะไรเข้ามาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้พี่นัทก่อนที่นุกจะเล่าว่าเหตุการณ์ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น พี่นัทจำได้ไหมว่าทำไมมีครั้งหนึ่งที่นุกเห็นพี่สาวใส่ชุดสีขาวที่เรืองแสงได้ และมาหาเราดีๆ ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยมาหลอกหลอนคนในบ้าน เคยแม้กระทั่งมาอำพี่สาว พี่สาวของนุกเองอะค่ะ
จำได้
เหตุผลเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อนุกอายุสิบเจ็ดนะคะ มีคนส่งคาถาหนึ่งมาให้นุกสวดมนต์
อ้อ
ตอนแรกนุกไม่เชื่อ เพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้จักคาถานี้ค่ะ ก็ส่งมาให้นุกสวด หลังๆนุกรู้สึกว่า คนรอบตัวเริ่ม เริ่มให้สวด เราก็เลยอ่ะลองสวดดู สวดทุกครั้งนุกก็จะแผ่เมตตาให้ทุกครั้ง ซึ่งเขาเชื่อว่าคาถาเนี้ยสามารถให้วิญญาณได้เต็มที่โดยตรงเลย
อืมอืม
และจำที่อาจารย์ในรายการหนึ่งทักได้ไหมคะว่าทำไมวิญญาณดวงนี้ได้บุญไปเต็มๆเลย
ครับ
คาถานั้นคือพระคาถามหาจักรพรรดิค่ะ
อ๋อ อ้อ
อืม ใช่ ทำให้พี่เขาเนี่ยเลื่อนภพภูมินะคะ จากสัมภเวสีกลายเป็นรุกขเทวดา
ครับ อ
ตัดมาที่ปัจจุบัน
ืม อืม โอเค อืม เข้าใจ อืม
ค่ะ ตัดมาที่ปัจจุบันนะคะ นุกเองเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆว่าเหมือนมีคนต้องการสื่อสารกับเรา
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็นึกถึงพี่สาว นุกก็นึกว่า เอ๊ะ พี่สาวเราไปเกิดจริงๆแล้วหรือ นะคะ ด้วยความที่นุกเองนะคะ ทำอาชีพหมอดู
ครับ
นุกก็เปิดไพ่เช็คดวงด้วยนะคะ
โอ้โอ้
แล้วก็ใช้เซนส์ด้วยในการดู ปรากฏว่าพี่สาวยังอยู่ คำว่าไปเกิดนั้นคือเกิดในภพภูมิใหม่ คือภพภูมิรุกขเทวดานั่นเองค่ะพี่นัท
ครับ อ้อ
ใช่
อ้อ
แล้วเขาก็มาสื่อสารด้วย ทีนี้นุกก็ลองสื่อสารกับเขาดูนะคะ นุกเห็นภาพขึ้นมาเป็นชุดแขนหมูแฮมสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย พี่สาวเขาบอกว่าเขาอยากได้รูปไม้แกะสลักเขา แต่แล้วนุกก็เห็นภาพชุดขึ้นมานะคะ อ่า ทีนี้นุกก็หาช่างแกะสลักนานมาก แต่สุดท้ายหาได้แล้วในในราคาที่เหมาะสมเราจ่ายไหวด้วย
อืม
อ่า แล้วชุดเนี่ย เราก็เลยลองถามเช็คกับเพื่อนหมอดูด้วยกันว่า เนี่ย ผู้หญิงที่บ้านเราเนี่ย พี่สาวเนี่ย น่าจะเป็นคนในยุคไหน และเสียในยุคไหน
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเพื่อนหมอดูตอบตรงกันค่ะ รัชกาลที่ห้า และเสียในยุครัชกาลที่หก
อืม ครับ
ด้วยการถ่วงถูกถ่วงน้ำตาย
ครับ
อืม นะคะ
อ้อ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ ที่พี่สาวขาดการติดต่อจากนุกไปเนื่องจากว่าพักหลังๆพอนุกทำงานยุ่งอะค่ะ นุกแล้วบวกด้วยความที่นุกคิดว่าเขาไปเกิดแล้ว ก็เลยไม่ได้สวดมนต์เฉพาะให้เขาอีก
อ้อ ครับ
เลยขาดการติดต่อกันไปช่วงนึงค่ะพี่นัท
อื ม ๆ
แล้วตอนนี้พี่สาวก็กำลังจะให้ทำหิ้งใหม่ให้นะคะ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ขออธิบายก่อนว่าไม่ใช่การเลี้ยงผีนะคะ เป็นการเคารพซึ่งรุกขเทวดาท่านหนึ่ง
ครับ
นะคะ
อ้อ
อันนี้ต้องบอกก่อนเผื่อคนอื่นเข้าใจผิดว่านุกเลี้ยงผี
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นเหตุผลด้วย ตอนแรกนุกไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองว่านุกตุ๊กตาอาถรรพ์นะ นุกตั้งว่า เอ่อ นุกทำนายดวง
อ้อ
แต่มันมีบางอย่างมาสะกิดใจว่า เอ๊ะ เรากำลังสั่งปั้น สั่ง ไม่ใช่สิแกะสลักรูปพี่เขาอยู่เนาะ นุกอยากมองพี่เขาเป็นตุ๊กตาน่ารักอะ
ครับ
นุกก็เลยตั้ง ตั้งชื่อสุด สุดท้ายตัวเองเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์
อ๋อ อ้อ ๆ
ค่ะพี่นัท
ครับ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอเค นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด งั้นขออนุญาตย้อนถามนิดหนึ่งได้ไหม ซึ่งโอเคแหละ ตอนแรกพี่เขาเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย เขาน่าจะเสียชีวิตแถว ๆ แถว ๆ แถว ๆ บ้านนุก ณ ปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้หลังบ้านยังมีส่วนที่เป็นน้ำอยู่นะคะ
อา แล้วก็จากที่ถาม เอ่อ เพื่อน ๆ เราที่เป็นหมอดู หรือว่าคนมีเซนส์ มีญาณวิเศษพิเศษ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้ แล้วก็เสียชีวิตในช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็ตรงกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เอ่อ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร ทำไมเขาถึงต้องมาอยู่ที่บ้านของนุกล่ะครับ
เขาตายด้วยความแค้นค่ะพี่นัท
อ้อ
ดวงจิตที่แค้นด้วยการถูกฆ่าตาย ถูกตีเลือดสาดก่อน แล้วก็ถ่วงน้ำตายเนี่ย
อ้อ
ทำให้เขาอาฆาตมาก จิตที่อาฆาตเนี่ย ร้อยปีผ่านไปแล้ว เขาก็ยังอยู่ ประกอบกับพื้นที่บ้านของนุกเนี่ย มันไปติดไปใกล้ หรืออาจจะไปทับที่เขาเสียเลยก็ได้
อ๋อ
เขาก็เลยมีสิทธิ์ในการเข้าออกบ้านนุกค่ะ
โอเค หรืออาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะ อะ เพราะว่าคุคุณแม่
อ่าก็ไม่แน่ เพราะว่าคุณแม่ชอบเรียกแมว
ถูกไหม?
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ โอเค แต่ว่าด้วยความที่แน่นอนแหละครับ เรา เรา เรามองได้ สอง มุม คนจะมอง อาจจะต้อง ต้อง ต้องบอกตามตรงอย่างงี้ว่า คนอาจจะมองว่า เฮ้ย นุกเลี้ยงผีหรือเปล่า ที่บ้านเลี้ยงผีก็ ก็ ก็เป็นความเชื่อของเขา อันนี้ก็มองได้ แต่ถ้ามองอีกมุมก็คือวิญญาณเขายังอยู่ตรงนั้น เขาถูกพันธนาการไว้อยู่ตรงนั้น แล้วก็มาเจอนุก นุกก็สวด สวดมนต์ให้เขา สวดมนต์ให้เขา จนเขาหลุดพ้นจากบ่วงตรงนั้นได้ ปรับภพปรับภูมิไปอีกที่หนึ่ง ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ถ้าเรามองแบบนั้นนะครับ ถ้าตามความเชื่อที่หลาย ๆ คนที่อยู่ใกล้ ๆ ตัวนุกบอกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาได้ปรับภูมิของเขาแล้ว เพราะว่าเรา เรา เราสวดมนต์ให้เขา เราปฏิบัติให้เขา
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ก่อนเนี่ยดูเหมือนเลี้ยงผีนะคะ แต่ตอนนั้นต้องพูดตรง ๆ ว่า นุกกับแม่ไม่รู้จริง ๆ เราทำตามคำแนะนำของพระ
เออ
ที่เรานับถือ
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่สวดมนต์ให้เนี่ย ซึ่งแม่นุกก็สวดนะ ไม่ใช่สวดแค่นุก
อืม อือ ๆ ๆ
เขาก็ เขาก็ได้เปลี่ยนภพภูมิแล้วอะค่ะ ทีนี้เราก็เป็นการไหว้ด้วยการเหมือนบูชาเทวดาท่านหนึ่ง
อืมอืม
เพราะด้วยความ ที่โอ้โหมันก็ยาวนานนะพี่นัทเกือบยี่สิบปีแล้วที่
ครับ
เราเจอเขามา
ครับ
มันก็มีความผูกพันกันเหมือนกัน
อ๋อ เออ
อืม
อ้าว นะฮะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ รูปปั้นสัมภเวสีนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ว่าทุกวันนี้ก็ อ่า อาจจะสื่อสารกับพี่เขาได้ แต่ว่าอยู่ใน เขาไม่ได้เป็นวิญญาณทั่วไปแล้ว เขาปรับภพปรับภูมิแล้ว ตามความเชื่อที่ ที่ ที่นุกเล่าให้พี่ฟังถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ้าว ก็ขอให้สร้างบุญร่วมกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ได้เลย นุกวันนี้ขอบคุณมากนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอฝากร้านนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิฮะ เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็นุกนะคะ ดูดวงนะคะ ก็ถ้ามาจากรายการพี่นัทนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ
โอ้
ก็ Facebook นะคะ นุกวักทำนายดวง นุกมีไม้ตีนะคะ เพราะว่าตอนตอนเกิดแม่แม่เขียนให้แบบนี้ก็เลยยึดแบบนี้มา
อือฮึ
แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันค่ะ นุกทำนายดวง แต่ TikTok เนี่ย นุกยังไม่ได้ลงคอนเทนต์ ซึ่งต่อไปเนี่ยตั้งใจว่าจะไลฟ์ดูดวงให้ด้วยนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็ความพิเศษของนุกอย่างหนึ่งที่คนมาดูกันเยอะเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของการระลึกชาติ
อืม
เพื่อหาต้นเหตุของกรรม และวิธีบรรเทากรรมค่ะ
อ๋อ อ้อ ๆ ครับ
ค่ะ ใครสนใจอยากดูอดีตชาติก็ทักเข้ามาได้ หรือว่าดูดวงปกติก็มีนะคะ
อ้อ ครับ แต่ก็ต้องบอกนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะฮะ ต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณนะครับ ฮัลโหล นุกยังอยู่กับพี่ไหม อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ เอา เอาฝน ฝน ฝนต่อสายของนุกอีกทีหนึ่ง พี่เข้มสวัสดีนะครับ แล้วก็คุณวายุกัมปนาทนะครับ คุณขีดจำกัดลิมิตด้วย คุณอ้น ยี่สิบ มันนะฮะ สวัสดีนะครับ แล้วก็พี่รันวรวรันนะครับ พี่ชื่อเจมส์สุราช พี่ปอชาแนล พี่เพียงลำพังด้วยนะฮะ คุณไมค์สตอรี่ แล้วก็พี่ณัฐนันท์สวัสดีนะครับ พี่เข้ม อ่า พี่เข้มกาฬสินธุ์ด้วยครับ แล้วก็รวมไปถึงคุณกินสนุกเหรอฮะ ร้านอาหารเดลิเวอรี่ออนไลน์ น่ารักมากเลยอ่ะ โปรโมทร้านยางให้กับ เอ่อ พี่คุณโบด้วย ร้านตัวเองเนี่ย ร้านตัวเองชื่อร้านอะไรเนี่ย ร้านอาหารเดลิเวอรี่ออนไลน์บอกหน่อย ขายอะไรอยู่ตรงไหน บอกมา เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้ อ้าว เอ่อ นุกขอโทษทีสายหลุด
ใช่ค่ะ สายหลุดค่ะ
นะครับ อ่ะ
ก็ดูดวงนะคะ
เชิญเลย
แล้วก็เงินเนี่ยนุกแบ่งไปทำบุญนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มาเลี้ยงชีพน้องแมวจรด้วยค่ะ
โอ
ซึ่ง้แต่ก่อนเนี่ยมีเกือบสิบตัวเลย
ครับ
นะคะ เกิดจาก มีคนมาทิ้งหน้าบ้านนุกบ้าง ไปเจอตามนู้นตามนี้บ้าง
อืม
หรือว่าบางทีน้องเขาเดินเข้าบ้านมาเองก็มีค่ะ
ครับ เออ
เราก็อุปการะเอาไว้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องค่ายาค่าอาหารเขาด้วย อันนี้จากเงินจากดูดวงก็ถึงน้องแมวด้วยนะคะ ตอนนี้เหลือ หก ตัวนะคะ เพิ่งเสียไปตัวหนึ่ง
ครับ อา โอเค ก็ตามที่น้องนุ๊กบอกแล้วกันนะครับว่า ใครอยากจะดูดงดูดวง หรือว่าอยากจะช่วย เอ่อ เรื่องมงเรื่องแมวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ค่ะ
ได้จ้ะ วันนี้ วันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฟังต่อเปล่าหรือว่าไง?
เดี๋ยวฟังต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวสาย เดี๋ยวช่วงหน้า เบรกหน้านะ สายที่ สี่ นะฮะ มีกิจกรรมพิเศษก็คือ เอ่อ กิจกรรมเล่าเรื่องผีไม่มีน้ำ งงไหม?
โอ้ งงอยู่เหมือนกันนะคะ
คือ
เล่าเรื่องผีไม่มีน้ำ
ร เรื่องผีเน้น ๆ เรามีเวลาจำกัด สิบ นาทีเท่านั้นเอง อา
โอ้โฮ สิบ นาที
สิบ นาทีนะฮะ ทั้งเดือนนี้เลย เฉพาะวันพุธ วันพฤหัสนะฮะ แปด คนที่ถูกคัดเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในกิจกรรมผีไม่มีน้ำ เพราะมีแต่เนื้อเน้นๆ มีเวลาให้ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ถ้าเกินตัดคะแนนนะฮะ นี่
น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก
อ่าอ่า ลองฟังนะ
เป็น ไม่เคยเจอในรายการอื่นเลย นุกจะต้องรอฟังแน่นอน
<laughs> รอฟัง รอฟังวันนี้ เอ่อ คนแรกของเราก็คือคุณหมูกะทินะฮะ ซึ่งชื่อเราก็ไม่ได้บอกชื่อจริงด้วยนะ เป็น
อืม
นักเล่าปริศนา พี่ใช้คำนี้แล้วกัน จะรู้ก็ต่อเมื่อประกาศผลเรียบร้อยแล้วว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่ถ้าทำเสียงกันได้ก็ ก็ ก็ ก็ว่ากันไป แต่ว่าเราจะไม่บอกชื่อเด็ดขาด อ่า
อ๋อ อุ๊ย
เออ
น่าลุ้น น่าลุ้นค่ะพี่นัท
เอาเดี๋ยวว่ากันช่วงหน้านะ ตอนนี้ขอบคุณมากนะ เอ่อ นุก
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัท
จ้า
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่รับฟัง
ครับ
ถูก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ